สวัสดีจ้า มินที่ดินรวยปัง แปดสิบแปด เบอร์โทรพี่มิน ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด สาม ที่ดินสวย ทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขาย แปดสิบแปด วันนี้พี่มินยืนอยู่ที่คลอง สิบเอ็ด ซอยมิตรแท้ เราเปิดเฟสที่สาม หนองเสือปทุมธานี อันนี้ใกล้วัดป่าคลอง สิบเอ็ด นะ พื้นที่สีชมพูเรามีสีแป้งวันเนี้ย มีสีหนึ่ง สีสอง สีสาม สีสี่ หนึ่งไร่แปดตารางวา แต่ว่า เอ่อเราแบ่งเป็นแปลงแปลงแปลงละร้อยสองตารางวา มีทั้งหมดสี่แปลง อันนี้ก็คือ ตารางวาละ สี่พันเก้า ทุกๆแปลงที่เราประกาศขายวันนี้ก็สามารถที่จะซื้อยกแปลงได้นะ เพราะว่าโฉนดเราพร้อมโอน อ่า อันนี้ซื้อสดก็จองขั้นต่ำก็ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดาว แต่ถ้าดาวหรือผ่อน เราก็จะมีเงินดาวที่ ห้าหมื่น บาท ใครที่สนใจ พื้นที่ในแนวสวนเกษตร อันนี้หน้าแปลงนี่หันหน้าไปทางทิศใต้ แล้วก็ให้โอกาสที่จะผ่อน เราก็มีผ่อน สามถึงห้า ปี ถ้าสนใจก็โทรมาหาพี่มิ้นแล้วก็นัดชมพื้นที่ได้ หรือต้องการขอพิกัดเข้าไปชมพื้นที่ได้ วันนี้พี่มิ้นฝากขอบคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีจ้า